มือของผู้ใหญ่ที่ทั้งใหญ่และด้าน คำให้กำลังใจ อันแสนใจดีจากผู้ใหญ่
ทำได้ดีมาก ฮินะ
มันกี่ครั้งกันแล้วนะ กี่ครั้งแล้วที่คุณครูได้มาช่วยฉันไว้
หืม
คุณครูคะ ตลอดมาคุณครูเคยทำอะไรเพื่อฉันมาต้องมากมาย ฉันหวังว่ามันจะมีสักอย่างที่ฉันสามารถทำเพื่อคุณครูได้ค่ะ ฉันอยากจะตอบแทนคุณครูให้ได้เท่าที่คุณครูเคยให้ฉันไว้ แค่สักครั้งหนึ่ง ให้ฉันได้แสดงคุณค่าของฉันให้คุณครูเห็นได้บ้างก็คงดี คิดหวังอะไรแบบนี้ บางทีฉัน คงยังโตไม่พอหรอมั้ง ฉันน่ะอยากเป็นพลังให้คุณครู เหมือนอย่างที่คุณครูเป็นให้ฉัน
อืม
เพียงเพราะว่าคุณครูเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าแต่ละอย่างจะไม่ลำบาก
ฮินะ
อืม
ตอนที่ผู้ใหญ่ใจดีกับเด็กนะ เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนหรอกนะ
อืม
นั่นมันคือสิ่งที่ควรจะเป็นยังไงล่ะ
มันเป็นอย่างนั้น จริงๆเหรอ แล้วอย่างนั้น ใครกันล่ะที่เป็นคนชื่นชม ความพยายามของคุณครูกัน มือของฉัน ยังเอื้อมไปไม่ถึงหัวคุณครูเลย ขอบคุณที่ใช้บริการไว้มาใหม่นะคะ สายขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย จะกลับไปถึงก่อนที่จะหมดวันไหมนะเอ๊ะ
เออ
คุณครู
เออ
คุณครู คุณครู คุณครูเป็นอะไรไหม
เออ
ยังยังมีลมหายใจอยู่เดี๋ยวสิ มันเต้นเร็วมาก แถมร่างกายก็ยังร้อนมากอีกด้วย ไม่ไม่ไม่ฉันฉันต้องติดต่อชินสึก่อน ต้องทำให้มั่นใจว่าคุณครูยังมีสติ คุณครูตื่นสิ
นะ
คุณครูล้มลงอยู่กับพื้นบางทีอาจจะกระแทกก็ได้
นะ
เอ๊ะ ได้ยินฉันไหมคุณครูกำลังพูดอะไรงั้นเหรอ น่ะน่ะ นี่มัน
น้ำ
กลิ่นของเหล้านี่นะท่านประธานชินาสึเองค่ะส่งลังน้ำเปล่ายี่สิบลังไม่สิสามสิบลังมาที่ชาได้ในวันพรุ่งนี้ได้เก็บเงินที่ครู
เออ อย่านะ
คะ
อืม
อืม คุณครูตื่นสิคะ
เออ เออ อืม
อืม ก่อนอื่นแจ็คเก็ตครูด้วยหมดแล้วถอดมันออกมาก่อนเถอะนะคะ
โอเค
ดื่มนี่สิคะ จะได้รู้สึกดีขึ้น
โอเค ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ห้องพยาบาลของเกเฮน่าค่ะ จำได้ไหมว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
นิดหน่อยนะ ครูขอโทษนะฮินะ เธอไม่ควรได้เห็นอะไรแบบนี้เลย
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ว่า ทำไมถึงดื่มเยอะแบบนั้นนะคะ ชอบดื่มอย่างนั้นเหรอ
เปล่าหรอก
นี่น้ำเปล่าค่ะ
อ๋อขอบคุณนะ
งั้น มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
อืม เออ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะ
นั่น ปฏิกิริยาแบบนั้น ยังไงซะ ก็คงเจอเรื่องยากอะไรมานั่นแหละ แต่คุณครูก็คงไม่ยอมบอกฉันหรอก คุณครูน่ะ
อืม
แทบไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหา คุณครูจะคอยบอกในสิ่งที่เราต้องการเสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องของตัวเองแล้วล่ะก็ คุณครูกลับไม่ยอมพูดอะไรออกมาเลย มันเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้ เพราะว่าฉันเป็นเด็ก แต่คุณครูเป็นผู้ใหญ่อย่างนั้นเหรอ คุณครูน่ะ ไม่แม้แต่จะให้โอกาสให้ฉันได้เป็นห่วงคุณครูเลยด้วยซ้ำ <sighs> วันนี้ คุณครูลำบากแย่เลยนะคะ
เออ เออ อืม อืม
เอ๊ะ
ฮินะพูดถูกแล้วล่ะ
ไม่ว่าจะไปไหน คุณครูก็มีสีหน้าที่เหนื่อยแบบนั้นอยู่ตลอดเลย มันทำให้ฉันคิด บางที แค่บางทีนะ คุณครูก็คงเหนื่อยกับมันเหมือนกัน เหนื่อยกับการที่ไม่มีใคร ที่จะสามารถแชร์เรื่องของตัวเองให้ฟังด้วยได้เลย และเหมือนกับที่คำพูดของคุณครูเคยช่วยฉันไว้ บางที คุณครูคงหวังให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง ด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ด้วยคำพูดไร้เดียงสา แบบเด็กๆของฉัน มันจะส่งไปถึงคุณครูได้ไหมนะ ทำได้ดีมากค่ะ คุณครู ฉันไม่รู้หรอกค่ะ ว่าการเป็นผู้ใหญ่มันยากลำบากขนาดไหน แต่ฉันรู้ค่ะ ว่าคุณครูพยายามเต็มที่มาตลอดเพื่อพวกเรา คอยอยู่ตรงนี้เพื่อทุกคน เพื่อประโยชน์ของพวกเราเสมอ คุณครูน่ะทำงานหนักเท่าที่จะทำได้เสมอเลย เพราะงั้น ไม่เป็นไรที่จะพักในตอนที่ไม่ไหว ไม่เป็นไรถ้าจะหลงทางเมื่อไม่มีจุดหมาย ไม่เป็นไรแม้จะพลาดบ้าง ไม่เป็นไรแม้จะล้มเหลว เพราะถ้าเป็นคุณครู ฉันเชื่อค่ะ ว่าคุณครูจะต้องทำมันสำเร็จได้ในสักวันแน่นอน
เออ
และไม่ว่ายังไง ไม่ว่าเมื่อไหร่หรือว่าที่ไหน ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณครูเสมอค่ะ
ขอบคุณนะฮินะ ครูจะพยายามมากขึ้นอีกสักหน่อย
อืม ค่ะ สู้ๆนะคะ หลับให้สบายนะคะ คุณครู น้ำเปล่าพรีเมียม ยี่สิบ แพ็คจำนวน สามสิบ ลังมาถึงแล้วค่ะ จะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรดีคะ
อ่ะอะ